ในสภาพอากาศที่อับชื้นแบบบ้านเรา เราเคยคิดถึงกันบ้างไหมครับ กับเสื้อปฏิบัติการที่เบาสบายระบายอากาศได้ดี ตอนนี้ Weller พี เอ็กซ์ ได้ทำออกมาแล้ว เสื้อ เอส โอ เอส Standard Operation Shirt เราทำออกมาให้เหมาะกับนักปฏิบัติการใส่ในการทำภารกิจได้ทุกรูปแบบเลย มีเสื้อหลายลายมากๆ หาซื้อได้แล้ววันนี้
เวเลอร์ พี เอ็กซ์ จากเวเลอร์ แทคติคอล
สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการที่เราได้มีโอกาสได้พูดคุยกับ พี สิบสอง พี่พีทพีรพงษ์เพิ่มแสงงาม ตำรวจไทยใน LAPD เราได้พูดถึงที่มาที่ไปประวัติชีวิตตั้งแต่วัยเด็กของพี่พีทใน part แรก ใน part สองเราเต็มอิ่มไปกับเนื้อหาช่วงที่พี่พีททำงานตั้งแต่เป็น rookie เลยก้าวแรกใน LAPD จนถึงเป็นครูฝึกที่ได้รับเกียรติอย่างสูงเป็นทีมพิเศษที่เขาเรียกว่า แอล อี แท็ก
ใช่ฮะ
เป็น Law Enforcement Tactical Awareness Course นะครับก็สำหรับการที่คนที่มีประสบการณ์แล้วได้กลับมาฝึกอบรมนะครับ
ครับ
นั่นก็คือประวัติการทำงานที่โชกโชนมากๆเลยนะครับ เราได้เห็นภารกิจที่น่าตื่นเต้น การทำงานที่ท้าทายในหลายภารกิจของพี่พีท อี พี นี้ครับ เช่นกัน เราจะไปสู่อีกหนึ่งบทบาทของพี่พีทหลังจากที่เป็นครูฝึก ชีวิตร่วมๆสิบปีตั้งแต่เป็นตำรวจสายตรวจจนถึงเป็นหน่วยต่อต้านยาเสพติด แล้วก็มาเป็นหลักสิบปีในโรงเรียน
ครับ
ครูฝึก LAPD
ครับ
ยี่สิบ ปีเข้าไปแล้วครับ ในความท้าทายห้วงต่อไปของพี่พีทการเข้าไปอยู่ในหน่วยงานที่เผชิญหน้ากับภัยคุกคามที่สูงขึ้น เล่นกับอะไรที่มองไม่เห็นและเป็นอันตรายได้ทุกเมื่อ นั่นคือบทบาทของการเป็น Bomb เค ไนน์ ในทีมของต่อต้านการก่อการร้ายที่ LAPD ก่อนที่จะเข้าสู่ว่าเข้าไปในทีมนี้แล้วทำงานอะไรยังไง เหมือนเดิมครับ วิธีการก้าวเข้าไปสู่ครับพี่
ครับ
มันมีกระบวนการยังไงครับพี่กับจากการที่พี่เป็นครูฝึกแล้วไปอยู่ทีมต่อต้านก่อการร้าย
ก็ต้องสอบเขียนสอบสัมภาษณ์เหมือนกัน
อืม
นะครับแต่จุดสำคัญคือสอบสัมภาษณ์เขาจะดูว่าเราไหวพริบเป็นยังไงแล้วเราเตรียมพร้อมอะไรมามั่งเพราะว่าคนที่สมัครที่นั่นนะฮะเป็นร้อย
อืม
เป็นร้อยฮะบางทีสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยคนแล้วเขาต้องการสองตำแหน่งอาจจะตำแหน่งเดียวหรือสองตำแหน่ง
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอคุณไปสมัครเนี่ยก่อนอื่นเลยฮะเขาจะสกรีนสมมติมีสี่ห้าร้อยนะฮะไปถึงเนี่ยเขาจะสกรีนเรซูเม่ก่อนเลย
อืม
ใครที่พอห้าปีปุ๊บยังไม่ถึงห้าปีนิดนึงแล้วสมัครปัดละปัดละกฎที่นู่นนะครับเขาจะบังคับให้คุณเป็นตำรวจถ้าหน่วยสวาทนะฮะหน่วยสวาทกับหน่วยกู้ระเบิดต้องเป็นตำรวจสายตรวจมาห้าปี
อืม
ห้าปีถ้าไม่ครบห้าปีคุณไม่ต้องมาสมัครแต่บางคนก็มาสมัครเพราะบางคนเนี่ยคิดว่าเออสี่ปีครึ่ง
หยวนหยวน
หยวนหยวนก็ถูกถูกสกรีนไปละ
อืม
ที่นู่นนะครับ <coughs> ถ้าคุณจะสมัคร เป็นเป็นผู้เอ่อหัวหน้าเป็นเป็นเป็นผู้นำผู้นำเป็นหัวหน้า เอ่อคุณสามารถ ไม่ถึงห้าปีสองปีสองปีคุณสามารถสมัครได้สองปีครึ่ง
อืม ครับ
คุณไปสมัครเป็น sergeant หรือจะเป็น detective สองปีครึ่งคุณสมัครได้ละนะครับ สองปีครึ่งสามปี ไปได้ละแต่ถ้าคุณต้องไปหน่วยพิเศษเนี่ยเขาจะให้ให้โอกาสห้าปี ครับ
อืม
ยังไม่ได้คุยกันเรื่องยศกันเลยเนาะความแตกต่างกับยศ
ครับ
ยศที่นู่นนะฮะมันแตกต่างกันเยอะ
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะอธิบายเรื่องยศนิดนึงให้ฟัง คือที่นู่นจะมี police officer หนึ่ง สอง สามนะครับ จากหนึ่ง สอง สามแล้วเนี่ยคุณสามารถจะเลือกไปสองแห่งสอง สอง สอง สองทางแต่สองทางเนี่ยจะเป็นระดับเอ่อลำดับเอ่อ supervisor
ครับ
ฮะ supervisor ละ
เป็นหัวหน้างานละ
หัวหน้างานละ สองแห่งนี้ก็คือ sergeant คือหัวหน้าผลัด หรือเอ่อ detective detective นี่นักสืบสืบสวนสืบสวนกับสอบสวนทำด้วยกัน
เป็นนักสืบ
ถ้าคุณสอบผ่าน คุณจะเป็นหัวหน้าละ สามารถที่จะ คนเขียนสำนวนเขียนรายงานมาคุณเช็คได้ผิดหรือถูกและคุณสามารถจะเอาสำนวนนั้นนะ ไปที่อัยการ เพราะต้องเป็นระดับ
ไปฟ้องต่อได้
detective ไปฟ้องต่อ หรือคุณเป็นหัวหน้าผลัดคุณก็ต้องเช็ค รายงานของ
พาโทร
สายตรวจ patrol ที่เข้ามาเขียนยังไงผิดถูกยังไง จับยังไงเกิดเรื่องอะไรคุณต้องไปที่เกิดเหตุแบบ คุณคือหัวหน้าผลัดแล้วถ้าเกิดมันเป็นเรื่องใหญ่คุณต้องโทรหาผู้กำกับ
อืม
คุณเป็นหัวหน้าวันนั้นเพราะผลัดมันจะมีเช้ากลางวันเย็นใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณสอบมาได้แล้วคุณจะมาเป็นหัวหน้าผลัด คุณจะเป็น supervisor supervisor นะฮะ detective กับ sergeant ก็มีหนึ่ง สอง สาม
อืม
ฮะแล้วแต่แล้วแต่หน่วยงานอายุงาน
อายุงาน
หนึ่ง สอง สาม จากหนึ่ง สอง สามเนี่ยหลังจากนั้นน่ะ ก็กลายเป็นรองผู้กำกับละ
อืม
รองผู้กำกับก็มี lieutenant กับ captain รองผู้กำกับก็มีรองผู้กำกับกับผู้กำกับ ที่นู่นนะครับ ผู้กำกับเนี่ย ยศ captain
แคปชั่น
captain นี่ภาษาไทยถ้าเกิดแปลตรงๆนะฮะ ร้อยเอก ร้อยเอกรองผู้กำกับก็คือ lieutenant lieutenant ก็คือร้อยโท
อืม
<laughs> อันเนี้ยน่าสนใจน้องเพราะว่า ร้อยเอกกับร้อยโท ที่นู่นอ่ะ ผมงอกแล้ว <laughs> นะฮะ
ที่นี่ห้าปีครับพี่ ที่นี่ห้าปีร้อยเอก
ที่นี่ฮะนี่ไง ร้อยเอกที่เมืองไทยอ่ะ หนุ่มเลย ร้อยเอกกับร้อยโทอย่างอย่างตอนผมรับได้รับเครื่องราชเนี่ยท่านมาให้เกียรติผมผู้กำกับกับรองผู้กำกับผมมา ให้ดูรูปเลยว่า ท่านอ่ะทั้งสองคนเนี่ยที่มางานผมอ่ะ คนข้างซ้ายคือผู้กำกับ captain คนข้างขวาคือรองผู้กำกับ สองคนเนี้ย แค่ยศร้อยเอกกับร้อยร้อยโทเพราะฉะนั้นน่ะยศมันเทียบกันกับ
เทียบกันไม่ได้
ไม่ได้ครับคนคนละสเกล
คนละสเกล ครับ
ฮะคนละสเกลเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคนถามอยู่เรื่อยยศยศพี่ยศอะไรยศอะไรผมบอกมันเทียบกันไม่ได้แต่ถ้าจะเทียบจริงๆเนี่ยผมก็ เกือบจะระดับรองผู้กำกับ เพราะฉะนั้นเขาเขาเขาก็คงแค่ไม่ยศไม่ใหญ่แค่พันตรี ครับถ้าเกิดเทียบตามตามตามหน้าที่ที่นู่นนะฮะหน้าที่ก็คือรองผู้กำกับ
ครับ
เพราะผมตามเงินอัตราที่ผมได้ก็เท่ากับรองผู้กำกับผมเป็น
อืม
police officer สามบวกสาม
อืมครับ
สามบวกสาม three plus three สามบวกสามเนี่ยถ้าเกิดเทียบกับเงินก็คงก็เท่ากับรองผู้กำกับ
ครับอืม
ครับ ครับ มันก็ระดับนั้นนะฮะ
พอพอได้เห็นภาพว่า career path ของทาง
ใช่
LAPD กับทางไทยมันเทียบกันยังไงได้บ้างมันมันต่างกันแหละแต่ว่ามันอันนี้คือพยายามจะปล้ำให้มันชนกันที่สุดแหละ
แตกต่างกันมากครับ ครับผม ใช่ครับใช่ใช่ใช่มันมันมันเทียบลำบากเพราะอย่างนั้นเนี่ยร้อยเอกก็ผมผมออกแล้ว
ครับ ครับ
<laughs> ผมออกแล้ว <laughs> ครับ
<laughs> ครับ
ครับคราวนี้กลับมาคำถามจะได้เล่าให้ฟังว่าฮะเข้าสอบสัมภาษณ์เห็นไหมฮะสอบสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็จะสกรีนออกละใครที่แบบแค่สี่ห้าปีหรือใครที่ไม่ค่อยได้ทำงานบูมาหรือไม่ได้ทำไม่มีผลงานเท่าไหร่เขาก็ปัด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 ไป
อ้าวครับ อืม ใช่ครับ
แต่เหลือครึ่งหนึ่งก็อย่างน้อยสักสองร้อยคนเขาต้องสัมภาษณ์ทุกคน
อืม
สัมภาษณ์ทุกคนเนี่ยเขาจะดูว่า คุณไปตกอยู่ ที่ไหนคือหมายความว่าเขาจะคัดเลือกจากสองร้อยเนี่ยเขาจะต้องคัดเลือกแค่สิบคนสิบคนก็คือจริงๆแล้วมันห้าแต่ เราๆสิบคนเนี่ยมันจะเรียกว่า outstanding pool
ครับ
outstanding list คือหัวกะทิจากสองร้อยเนี่ยต้องมาอยู่ในในเนี้ย ครับอันเนี้ย
อืม
ซึ่ง ไอ้นั่นก็ยากอยู่แล้วแต่เขาเอาแค่สองตำแหน่งยิ่งยากใหญ่เพราะเขาเอาเลือกสิบคนไม่ได้เขาต้องเลือกสองคน
<laughs> อืม จากสี่สห้าร้อย สกรีนออกไปเอาที่มีคุณสมบัติครบก็สองสามร้อยแล้ว
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
สองสามร้อยเนี่ยเอามาพิจารณาเป็น outstanding pool หรือว่า
ใช่
บ่อน้ำสำหรับคนที่โดดเด่นจริงๆ
ใช่ครับ
คนที่จะลงไปในบ่อนี้ได้สิบคน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ในสิบคนเนี้ยเอาแค่คนสองคนอีก
ใช่ครับ
มันเข้มงวดมันมันแบบ
หรือบางทีมีแค่คนเดียวก็แค่คนเดียว
มัน
หนักนะฮะ
โหมันกระบวนการแบบคัดสรรแบบกรองแล้วกรองอีกเลยนะครับพี่
<laughs> ครับ
ไอการที่มันคัดแบบเข้มข้นขนาดนี้ครับพี่คัดแบบยากแบบโอ้โหเอาคนจากมหาศาลมากว่าจะได้ outstanding pool
ครับ
จนมาเหลือแค่ตำแหน่งที่เขาต้องการรับเนี่ยคนสองคนเนี่ย
ครับ
พี่พีทสอบครั้งแรกขอคัดเลือกครั้งแรกแล้วได้เลยหรือเปล่า
ไม่ได้ครับไม่ได้
มันก็ใช้เวลาเหมือนกัน
ไม่ได้ครับ ผมเวลาผมสอนตำรวจไทยอะฮะที่ที่เมืองไทยเนี่ยผมเปิดเอ่อ
อืม
เรซูเม่ที่ที่น้องๆดูกันตอนแรกอะฮะผมจะบอกเสมอเลยว่าผมไม่ใช่คนเก่งเพราะคนเก่งเนี่ยต้องที่สอบได้ต้องมันต้องทุกอย่างต้องธรรมชาติปัวเลย
พัวเลย
ผมสอบห้าครั้งครับ
อือหื
<laughs> ห้าครั้ง
อ
ห้าครั้งถึงจะได้
ครั้งที่สามนี่ปกติก็ต้องถอยกันแล้วยอมแล้วครับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับห้าครั้ง
โอ้โห
ผมสอบห้าครั้ง สอบแล้วสอบอีกสอบแล้วสอบอีก เพราะผมรู้ว่ามันยาก
อืม
มันเป็นอะไรที่แบบเข้าเข้าลำบาก ฮะการคัดเลือกเนี่ยเข้าลำบากที่นู่นนะฮะ
แล้วพอเข้ามาใน outstanding pool ได้ลงมาในสระนี้ละอยู่ในตะกร้าที่เขา
ครับ
สามารถหยิบมาพิจารณาได้ละ
ครับ
กระบวนการมันยังไงต่อพี่
เขาก็ดูหลายอันนี้อันนี้อันนี้ไม่รู้ผมแชร์ได้ป่ะแต่ผมผมเกษียณแล้วผมจะพูด <laughs> นะฮะ
<laughs>
จริง ๆ แล้วอ่ะเขาต้องดูความสามารถจริง ๆ แต่ที่อเมริกามันไม่ดูอย่างนั้น ที่ที่ LAPD เนี่ยเขาดูว่า หน่วยนี้ มีผิวสีกี่คน
อื
มีเอเชียกี่คน
ม
ถ้ามีฝรั่งเยอะก็ต้องเอาเอเชียมา อันเนี้ยลำบาก เพราะในสิบเนี่ยบางคนมีความสามารถจริงแล้วควรจะเข้าไป
อืม
แต่เข้าไม่ได้อย่างผมเนี่ย
อืม
ครั้งที่สามเนี่ยผมติด outstanding ละสามสี่ห้าเนี่ยผมติด outstanding แต่บางทีผมเข้าไม่ได้ เพราะเขามีเอเชียอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งแย่ฮะ มันไม่ถูกแต่เราเกษียณเราพูดได้
อ๋อ
เขาดูอย่างนี้จริง
<laughs>
ๆ ถ้าไม่มีผู้หญิงพอก็เอาผู้หญิงมา
อืม อืม
มันต้องสมดุล
ครับเขาดูเรื่อง diversity อืม
นี่ครับ เขาดูที่นู่นเขาดูครับ ซึ่งมันมันน่าหนักใจ แต่ทำไงได้
เราไม่ได้ผิดอะไรเลยคุณสมบัติดีทุกอย่างอะไรเหมาะสมทุกอย่างแต่เพียงแต่เราจะเข้าไปเนี่ยทำให้
ถูกต้อง
Asian เพิ่มขึ้นเยอะเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ไหมครับอืม
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่
ในเมื่อมี Asian อยู่แล้วมันก็เป็นโอกาสที่เราจะได้รับเลือกน้อยลงไปอีกโอ้โหยากเลย
น้อยลงเพราะ ไม่ต้องมีเอเชียนเยอะแค่คนเดียวก็เป็นปัญหาละ เพราะมันทีมเล็กใช่ไหมฮะมันไม่ใช่ทั้งไม่ใช่ทั้งทั้งกลมเขาดูอย่างนี้จริง
อืม ครับอ๋อ อืม
ซึ่งมันซึ่งมันผมว่าไม่แฟร์เนาะแต่มันเขาต้องให้
อืม อืม
diverse ไงฮะ
ครับให้เกิดความหลากหลายที่สุด
diverse ใช่ครับ
อืม
ฮะ
จนมาถึงรอบที่พี่พีทซ้ำแล้วซ้ำอีกรอบที่ห้ารอบที่หกมันเป็นยังไงครับพี่
ครับ ครับ ผมสอบไม่รู้กี่ครั้งครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าเนี่ยผมเริ่มละเริ่มนั่นละ เริ่มท่องจำละท่องจำ ตำราระเบิดเนี่ย ผมเริ่มท่องจำโดยที่เขาปฏิเสธไม่ได้ ผมท่องจำแบบ
อืม
แบบผมมาถึงปุ๊บผมจะอธิบายเขาเลยว่าผมผมท่องจำนี่มาเลยนะครับตำราระเบิด ผมสามารถพูดได้เลยว่า low explosive ความแตกต่างกับ low explosive high explosive ยังไง และระเบิดชนิดไหนอันตรายที่สุด
อืม
และระเบิดชนิดไหนที่ใช้ก่อการร้ายปีไหน <laughs> ลึกลึกขนาดนั้นเลยครับ
แม่นยำมาก
พูดอย่างนั้นเลยอย่าง
ครับ
Shoebox Bomber เนี่ยเขาใช้ ที เอ ที พี
ครับ
แล้วสารมันใน ที เอ ที พี ผม
อืม
ผมเล่นแบบ เอาเอาเอาหรือว่าถ้าเกิดชกก็ต้องใช้ทุกหมัดอะครับ
ครับ
จนกระทั่ง
แม่นยำ
ครั้งสุดท้าย ผมมาที่หนึ่ง
อืมอันนี้ไม่มีเหตุผลจะปฏิเสธละ
ปฏิเสธไม่ได้ละ
ครับ
ที่หนึ่งและเขาเห็นผมความเพียรผมเขาเห็นผมซ้ำแล้วซ้ำอีกอะ
ครับ
พอมาครั้งนี้เขารู้เลยว่าโอ้โหคนนี้คือเรา dedicate มาก
อืม
ฮะ dedicate มาก
จริงจังมาก
จริงจังมากครับ
<laughs> ครับ
ผม ฮะท่องท่องสกูลแล้วแบบ
อืม
แล้วพอมาถึงเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าเราต้องเอาให้ได้
อืม
ฮะ
ไอ้กระบวนการคัดเลือกอะพี่ มันมีทั้งการเขียน essay การสัมภาษณ์การอะไร
ครับ
เขาเนี่ยครับ อำนาจการพิจารณาอะพี่ ว่าคนที่เขาพิจารณาเขาจะเลือกยังไงเนี่ย มันมี connection ไหมมีเส้นสายไหม
มีครับ อันนี้อันนี้อันนี้เลี่ยงไม่ได้เนาะ
อืม
เส้นเนี่ยเลี่ยงไม่ได้ ที่เมืองไทยก็มีเส้นที่นู่นก็มีเส้น
อืม
แต่เส้นสายที่นู่นนะครับ มันไม่ง่ายเหมือนเมืองไทยคือ คุณอยู่ในสกรีนหมดแล้ว คุณอยู่ใน สองร้อย ที่สัมภาษณ์เนี่ยเขาสัมภาษณ์คุณเนี่ย เขาคุณจะตกไปใน top สิบ แต่บางทีเนี่ยคุณอาจจะมา สิบห้า ยี่สิบ ซึ่งเขาอาจจะจดไว้ว่าคนนี้อยู่ที่ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ถ้าคุณตกอยู่ที่ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบห้า แล้วลุงคุณเป็นรองผบตร ที่นู่นนะฮะ แล้วคุณบอกลุงช่วยดึงขึ้นหน่อยดิ เขาไม่ทำคุณต้องติด
อืม
top สิบ หรือ top ห้า outstanding ก่อน อยู่ใน outstanding pool
อืม
ถ้าคุณไม่อยู่ใน outstanding pool เนี่ย แล้วเขาดึงคุณเข้ามาเนี่ย แล้วปีหนึ่งเนี่ย ไม่รู้ปีไหนหรือจะเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าเกิดมีเกิดเหตุระเบิด แล้วเกิดคุณพลาด หรือว่าเกิดอะไรสักอย่างที่ก็ต้องสอบสวนคุณเนี่ย เขาจะตรวจถึงประวัติ ตอนคุณเข้า ไม่ใช่เข้าตำรวจนะฮะ เข้าหน่วยค้นหาระเบิด แล้วถ้าเกิดเขาตรวจมาว่าคุณอยู่ที่ ยี่สิบ เขาจะตรวจว่าใครดึงคุณขึ้นมา อันนี้
อืม
หนักหนัก พอตรวจใครดึงขึ้นมา เพราะถ้าเกิดมีคนบาดเจ็บหรือว่ามีตำรวจเสียชีวิตเนี่ย เขาจะถามเลยใครดึงคุณขึ้นมา คนนี้ไม่ควรเข้า
อืม
ควรจะเป็นไอ้หัวกะทิ
ครับ
คนนั้นน่ะโดน
อืม
คนใหญ่คนโตคนนั้นจะโดน โดนแฉเลยว่าว่าเล่นเส้นเกินกัน
อืม
คือเส้นมี แต่คุณต้องอยู่ใน top สิบ หรือ top ห้า
อืม
คุณสามารถ คือถ้าเกิดเขาเอาสองคน คุณอยู่ แปด หรือ เก้า คุณเส้นเขาอาจจะใช้ใช้เส้นได้ แต่ถ้าเกิดคุณไม่มี คุณไม่คุณไม่ติดใน top ห้า
ครับ
เขาก็ดึงคุณมาขึ้นมาไม่ได้
อืม
ครับ
ระบบ connection มันก็ มีบ้างแหละ
มีครับมีมี
มีมีมีแต่แต่ทางเนี้ย
เลี่ยงไม่ได้
ทั้งหมดทั้งปวงเลยมันก็ควรที่จะมีหลักการเหตุผลก็คือ
ใช่
คนที่จะได้รับการอุปถัมภ์เป็นพิเศษเนี่ย ก็ต้องมีคุณสมบัติที่ดีพอ
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างน้อยก็ต้องอยู่ใน outstanding pool
outstanding pool ครับผมครับผม
ครับ การที่หยิบไปหยิบใครมาไม่รู้เนี่ยแล้วเขาสร้างความเสียหายคนที่มีอำนาจและตัดสินใจไปคนที่เป็น
ถูกต้อง
decision maker ก็ต้อง
ถูกต้องเลยครับ
รับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจไปด้วย
ใช่ครับใช่
อืมเพราะฉะนั้นการ
เขาเรียก account- accountability
accountability เป็นสภาวะในการรับผิดรับชอบและคิดบัญชีกลับมาได้
<laughs> ครับผม
ครับ
ที่นั่นที่นั่นจริงจังครับ ที่นั่นจริงจัง
เออครับ โหยอดเยี่ยมเลยครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเริ่มมี accountability สูงๆเนี่ย
ครับ
มันก็จะเป็นกลไกในการควบคุมให้การตัดสินใจของผู้มีอำนาจในการจะโปรโมทใครจะ
ยากขึ้น
มันก็เป็นไปตามหลักการและเหตุผลมากขึ้นใช่ไหมครับอืม
ครับ ถูกต้องถูกต้องคือคุณต้องมีความสามารถ ไม่ใช่ว่ารู้จักใครแล้วขึ้นได้เลยครับ
อืม โอ้โหถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้องค์กรนั้นมาตรฐานอยู่ตลอดเวลานะพี่เนาะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมยิ่งคราวนี้พี่พีทมาเป็นอันดับหนึ่งเลย ยิ่งกว่า
มามาที่หนึ่งเลยครับ
อย่าพูดถึงคำว่า outstanding pool เลย
ใช่ครับ ใช่
number one
ใช่ครับ แล้วแล้วผมคิดว่าเขาคงเห็นหน้าผมบ่อย แล้วก็ผมไม่ยอมแพ้ไงฮะ ผมบอกสิบครั้งผมก็จะมาสิบครั้ง
อืม ครับ
จนกระทั่งคุณเลือกผม
<laughs> ก็เลยเข้ามาอยู่บอมเคไน
ครับ มาอยู่บอมเคไนครับผม